มันหมุนกลับลงมาอีกอะ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดไว้พวกนี้ มีหมุนตรงนี้มีหมุนตรงนั้นเอ้าโดนอีกเอ้ามันซ่อนอยู่ข้างในมันซ่อนอยู่ข้างบน มาทั้งข้างบนมาทั้งข้างล่างเอาไงเอาไงล่ะชีวิตนี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปต้องเละต้องเละต้องอุ้ยจะโผล่มาตรงตรงท้ายตรงที่ยืนเลย โอ้โห เจริญเจริญละ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ ทำไมต้องโผล่มาตรงที่เรายืนพอดีเป๊ะด้วย ถ้าผมสไลด์ไปแบบรัวๆรัวๆเร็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 วๆต้องรอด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 ติดอีกสองอันสามอันสี่อันเอาโดนลุมเข้าไป โดนตกลงมาอีกเอาเข้าไป ตายแล้วเลือดเหลือแค่นี้จะทำไง วิทางโล่งดีจังเอา รอให้พูดจบก่อนก็ได้ครับพี่ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น เอายิงไม่เข้าด้วยเอา เจริญละ เอามาอีกตัวมาอีกตัวเอาเอาเข้าไปอีกตัวหนึ่งสองตัวสามตัวเอาเข้าไปโอ้โหอะไรครับเนี่ย แล้วทำไมยิงมันไม่เข้า ลอยมันถอยหลังแล้วก็ยิงจากข้างหลังนี่ถนัดนักละถนัดนักโจมตีจากด้านหลังเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะเรื่องรอบกัดเนี่ย ที่หนึ่งอ่ะ ไปสู้ตรงหน้าแบบตัวต่อตัวฝันไปเถอะ เหตุช้าใจเย็น เน้นเน้น นึกว่าไฟฟ้ามันจะหาย เออสรุปมันไม่หายเราหายเองหายวับไปกับตาเลย โอเคโหลด save เดิมปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าเลยไหม ซึ่งซึ่งหน้าเลยไหม เอาอะไรไปคิดจะไปสู้ซึ่งหน้ากับมันโอ้ย มันต้องมันต้องย่อยยับ <laughs> เลือดมันเหลือขีดเดียวแล้วทุกคนตอนนี้เราสู้กับสปาร์คแมนนะครับผมบอสตัวแรกของ Rockman World ภาคสามนะ ภาคสองดูหรือยังเอ่ยภาคสองดูหรือยังภาคแรกหาไม่เจอนะเพราะว่าน่าจะสูญหายตามกาลเวลานะเพราะว่ามันเก่าซะเหลือเกิน แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> เอา นี่ทำไมวางแม่นเงี้ย โอ้ยมาพร้อมกันสองอันอันนี้มันไม่หายอ่ะโอ้ยหายอยู่ ไม่จะว่า โอ้ยมันจะทำไว้ทำเพื่อ เริ่มจะเคืองๆคนที่ทำไอ้นี่